ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Temple of Shadow นะครับ หรือว่า Naruto Idol นั่นเองนะครับ Naruto เวอร์ชันแรกที่ทำเป็น Idol นะครับ ก็ อ่าเดี๋ยวอันนี้กดใส่โค้ดตรงนี้ก่อนเลยครับ โค้ดอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ อ่า เป็นนารูโตะแนวสไตล์ Idle นะครับผมก็มีแจกเยอะไหมก็ประมาณร้อยโลได้นะ แจกไม่ค่อยเยอะมาก เพราะว่าอันนี้มันเพิ่งเปิดเกมนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดตัวละครดูกันก่อนดีกว่านะครับ ออกค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะตัวห้าดาวแต่มีได้มาตัวหนึ่งแล้วชวบโอ้โหนึกว่าอิทาจิ ถ้าเรื่องนารูโตะนี่หมีชอบโตะมากสุดแล้วลองมาก็เกะแล้วก็อิทาจินะครับ อ้าวได้ตัวแดงครับ ถ้าเกิดเป็นอ้าวไม่ได้ตัวแดงอ่ะโถเอ้ยเห็นมีเทวีสุริยามานะ เห็น เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ เอ่อ เนตรวงแหวนเออตาแดงหมีลืมไม่ได้ดูนานนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตวิธีการจัดทีมนะครับ ก็คือพยายามเอาแท้งขึ้นมาอยู่ข้างหน้ารับ damage นะครับ แล้วก็มีตัว heal อ่ามีการอาราแจกนะครับ เอ่อตัวแท้งช่วงแรกหมีแนะนำที่หน้าต่างนะครับ เป็นตัวแจกนะเป็นตัวแท้งนะครับ เดี๋ยวอนาคตมีดีกว่าก็ค่อยไป วิธีการคือเอาตัวม่วงมาก่อน แล้วก็เอาตัวห้าดาวที่เป็นสีทองลงมาครับ แต่ว่าเน้นแท้งหน่อย ถ้าเกิดเกมนี้แท้งไม่ตายมันก็ตีเข้ามาโดน damage เราไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นเออโอคาเงะของหมู่บ้านอะไรไม่รู้หมีจำไม่ได้แล้วจำได้เป็นร่างสถิตนะ เออตัวนี้เป็นตัวเออ buff attack ครับค่อนข้างดีนะ ตอนนี้เทียงไม่มาแต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างดีมัน buff attack อะเออ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปต่อสู้รีวิวให้ดูนะครับ ก็เป็นเกมใช้เวลาเล่นน้อยมากเพราะว่าเป็นแนว idle นะครับ ก็จัดห้าตัวก่อนเลยตัวแรกก็ควรจะเอาเป็นแทงนะครับ เอ้ยไม่ใช่แทงนี่ซากุระขออภัยนะไม่ใช่ฮินาตะนะพูดผิดพูดผิดโคโครานารูโตะกันจำผิดนะครับขออภัย อ่าก็ลุยเลยครับ แล้วเดี๋ยวเล่นไปสักพักนึงมันจะมี ประมาณร้อยห้าสิบนาทีมั้งมันจะมีแจกอีโนอีโนเอามาฮิวครับซากุระจะตายยากนะครับ กาฮาระลงศพไซโอ้ยเยี่ยงโอ้โหหายแล้วเจอกาฮาระเข้าไปครับ นี่เจอมิซึคาเงะหรือเปล่าวะมีลืมชื่อจำไม่ได้แล้วขอไปไม่ได้ดูนานจริงๆนะนารูโตะ เพราะว่ามันก็จบไปนานแล้วว่าภาค โบรูโตะหมีไปดูหมีไม่ค่อยชอบอ่ะมันไม่อินเหมือนนารูโตะเลยนารูโตะแม่งแบบอินมาเยอะอะ ก็สรุปเกมนี้ให้ฟังเอาแบบเข้าใจง่ายหาแท้งแน่นๆมาสักตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้าครับที่เหลือก็เอาเป็น damage heal แค่นี้ก็จบแล้ว แทงไม่ตายมันก็ ฆ่าตัวหลังเราไม่ได้ครับแต่ว่ามันจะมีบางตัวที่แบบว่าโจมตีข้างหลังนะแบบเออ แบบครั้งเนี้ย แบบครั้งเนี้ยตัวนี้เห็นไหมมันจะไปตีตัวข้างหลังก่อนนะครับ แต่มันก็มีไม่กี่ตัวหรอกไอตัวทำได้แบบนี้นะครับ โอ้โห นารูโตะ เอ็ม วี พี แล้ว ก็เป็นแนวสนุกเพลินๆดีนะ ก็ถ้าเกิดใครชอบแนวไอดอลลองมาเปลี่ยนลองไปเล่นนารูโตะดูก็ได้นะครับ ก็สนุกดีนะ อืม นะ มันจะ buff attack นะครับ โอ้โห นารูโตะตบทีเดียวตายเลยพอได้ buff attack นะครับ นี่เจอฮินาตะนะครับ ตอนนี้ยังร่างเด็กอยู่นะ เออ เออ โค้ดจริงๆตอนแรกมันมีหกโค้ดนะ แต่ว่าใช้ได้แค่โค้ดเดียว เดี๋ยว เดี๋ยวหมีลองดูก่อนว่าเขาจะให้ใช้ได้ตอนไหนนะครับ ถ้าใส่หกโค้ดได้สองร้อยโล ตอนนี้มาใส่ได้โค้ดเดียวก็เลยได้น้อยนะครับ แต่มันก็เล่นไม่ยากนะ มันก็เล่นไม่ยากมากนะครับ นี่เจอโตะตบทีเดียวแตกเลยครับ เจอบอลสัตว์ห่างเข้าไปร่างเด็กนะครับ buff attack ครับ โอ้โห นารูโตะตบ เออ โอ้โห สัตว์หางตบทีเดียวแตกครับ บอกเลย ฮินาตะตบนะครับ มวยอ่อนใช่ไหม จำได้ มวยอ่อน แปดทิศนะปะลงศพไซ หมียังเปิดร่างหนุ่มไม่ได้เลยนะ อยากได้ อยากได้โตเซียนมากเลย หรือซาสึเกะร่างไอ้นี่ก็ได้ ร่างเบียวก็ได้ ได้หมดเลย อ่ะ ถ้าเกิดแทงเราแน่นๆยังไงเราก็ผ่านครับ ยาวๆเลยนะ บอกเลย ก็จัดทีมแค่นี้ครับ <laughs> ผ่านยาวๆแค่นั้นเองครับ ซากุระถึกจริงๆไว้ร่างเด็กเนี่ย คือซากุระมันฮิวตัวเองได้ด้วยครับ แล้วก็โดน damage เบา อ่ะอย่าลืมรับของครับ นี่จะได้อีโนะมา อีโนะ อีโนะรู้สึกฮิวหรือชุบไม่รู้จำไม่ได้ละ เออ อีโนะฮิว ถ้าถ้าเป็นเกมเนี้ยอีโนะฮิว เราผ่านตานี้เดี๋ยวไปจัดทีมครับ นี่อีโนะฮิวนี่เอง โอเคครับ ดีเลยครับ ซากุระได้ตายยากนะครับ จริงๆ อีโนะกับซากุระก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะ หวานเจี๊ยบเลยอย่างงี้ ตัวฮิวก็ต้องจัดเลยครับ เป็นตัวแจกนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาจัดทีมซะหน่อยครับ ตัวหลักของเราก็ต้องนารูโตะอยู่แล้วนะครับ อยากได้ร่างโตมากเลย ร่างเด็กมัน <laughs> มันยังไม่ดูแบบ มันดูยังดูติงตองอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า เราต้องหาตัวซ้ำนะครับ ของ ของตัวนั้นน่ะ เออ เอามาอัพขั้นนะครับ ก็อาจจะ เออ สายฟรีสายเติมน้อยก็แนะนำว่าเล่นเป็นตัวธรรมดาดีกว่าครับ พวกตัวที่เปิดหาง่าย เอาฮินาตะออกครับ โอ้โห เอาฮิโนะมาช่วยฮิวซากุระครับ ทีมน่าจะดีขึ้น นี่ฮิวซากุระครับซากุระรู้สึกจะเป็นเคาน์เตอร์ส่วน attack ด้วยนะครับ ทำให้ทีมตายยากขึ้นเยอะเลยนะครับ คือตอนแรกจะใส่เพลงนารูโตะแหละเพลงในเกมแต่ว่าแม่งโดนลิขสิทธิ์ไงก็เลยแบบเออเพลงอื่นแล้วกัน แต่ถ้าเกิดมันใส่มันไม่โดนลิขสิทธิ์หมีก็ใส่นะเออมันจะได้แบบเข้าธีมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ซากุระบวกอีโนะนี่สบายเลยครับไม่ตายแน่นอนนะ เนี่ยไอตัวหัวเหลืองอะครั้งนี้หมู่บ้านอะไรไม่รู้ตีโคตรแรงเลยตัวห้าดาวอะ อ่ะก็เป็นการรีวิวเกมนะครับสำหรับ Tem เอ่อ Temple of Shadow นะครับเพื่อนๆลองดาวน์โหลดได้นะครับ